อ่าสวัสดีครับ <coughs> วันนี้ เข้าครัวนะครับผมอ่าจะมาทำเกี่ยวกับ ทอดกระเทียมสามรสนะครับผมวัตถุดิบ ที่ นำมาใช้ก็คืออ่าอันนี้เนื้อนะครับ อ่าเนื้ออันนี้ คิด เออสร้างสรรค์เองครับผมอ่า เนื้อหั่นเป็นชิ้นๆครับผม บางๆครับผม ให้พอประมาณนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเครื่องครับผม อ่าเครื่อง เครื่องอันนี้ผม อ่าบด ตำละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับสามรสที่ว่านี้ก็คือมันจะมี อ่าพริกไทยดำนะครับพริกไทยดำแล้วก็กระเทียม อ่าแล้วก็หัวหอมนะครับ อ่าอันนี้ตำ อ่าคลุกให้เข้ากันนะครับอ่าตำ อ่า อ่าอันนี้นะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นวัสดุนะครับ อ่าอันนี้ก็พริกไทยดำนะครับ ตำ ให้ละเอียดเหมือนกันแล้วก็หัวหอม อ่าหั่น ให้พอประมาณบางๆนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือ จะแกะเปลือกก็ได้หรือว่าไม่แกะก็ได้ส่วนผมนั้นเลือกที่จะไม่แกะเปลือกนะครับ รู้สึกว่ามันจะได้รสชาตินะครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ในส่วนที่เหลือก็มี น้ำตาล อ่าหรือว่าน้ำตาลปี๊บ อ่าที่ผมจัดเตรียมอยู่อ่านะครับ อ่าแล้วก็เกลือหรือว่าน้ำปลาพวกนี้ขึ้นอยู่กับรสชาติที่เราอยากได้นะครับ อ่าว่า จะเอาประมาณไหนนะครับอ่าส่วนผมก็ อาจจะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บแล้วก็ ซอสหอยนางรมนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็น น้ำตาลปี๊บที่ผมเตรียมไว้นะครับ อ่าก็คือจะแทนเป็นน้ำตาล เพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมขึ้นแล้วก็จะมีซอสหอยนางรมนะครับ ที่ผมจะเลือกแล้วก็เกลือ หรือว่าน้ำปลาตามที่เรา อยากได้รสชาติ ตามที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็คือ เนื้อประมาณนี้ครับผม ครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือเครื่อง ตำเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่า ในการ ปรุงสุกเนี่ยเป็นยังไงแบบไหนนะครับ ทีนี้รู้สึกว่าน้ำมัน จะเดือดจะร้อนได้ที่แล้วนะครับทีนี้ เราก็อ่ะจับใส่ อ่าเนี่ยกระเทียม หัวหอมแล้วก็พริก ไทยดำก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า อ่า โอเค อ่า อันนี้เป็นเมนูแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ขึ้นอยู่กับรสชาติ ที่เราอยากจะ ลิ้มลองนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า เจียวหอม อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้ครับผม อ่า อันนี้เราก็ เจียว ให้มันได้ที่น้ำมันก็พอประมาณนะครับ กับ เครื่องที่เราเตรียมไว้ อ่า หอม หอมครับ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยว อ่า ให้ เครื่องมันได้ที่ก่อนแล้วก็เอา เอ่อ น้ำตาลปี๊บหรือว่า ไอ้พวกน้ำปลาเนี่ย อ่า มาใส่เพื่อให้ได้รสชาติที่เราต้องการนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ อ่า อันนี้น้ำตาลปี๊บนะครับ อ่า พอประมาณนะครับ ไม่ต้องหวานมาก โอเค ได้ที่ หรือว่าจะใส่น้ำตาลก็ได้ แต่ว่าผมเลือกที่จะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ อ่า อ่า อืม มันจะหลากหลาย กลิ่นจะหลากหลายนะครับ อ่า อันนี้ คั่วให้เข้ากัน อืม หอมครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาซอสหอยนางรมนะครับ เทพอประมาณนะครับ อ่า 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 แล้วก็ คั่วให้เข้ากันนะครับ อ่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า อ่า จะได้ กลิ่นหอมๆ อ่า ต่อไปก็คือ เกลือนะครับ เกลือสักนิดนึง อ่า ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเค็ม อ่า ให้มันได้รสชาติ ทอดกระเทียมสามรสนะครับ